สวัสดีค่ะพี่ถาวันนี้มาไวเลยนะคะ
โอ้วันนี้พี่ก็เหงาๆอ่ะน้องนาตาลีวันนี้มีอะไรผ่อนคลายพี่บ้างหรือเปล่า
วันนี้หนูเตรียมเด็กใหม่กับของเล่นใหม่มาให้พี่ด้วยค่ะ เชิญเข้าข้างในก่อนค่ะ พี่ถาเชิญนั่งก่อนค่ะ
อืม
เดี๋ยวหนูไปตามเด็กๆมาให้นะคะ
โอ้ยเพื่อนน้องนาตาลีแล้วพี่รอตรงไหนก็ได้นานเท่าไหร่ก็ได้แน่นอน
ได้เลยค่ะรออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
ไปเลยค่ะ
เด็กๆ สวัสดีพี่ถาเขาสิ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ถาเด็กๆรถใหม่กับนี่ค่ะ ของเล่นเอามาให้พี่ถาลองค่ะ เป็นไงคะถูกใจไหม
ว้าวถูกใจพี่มากเลยจ้ะน้องนาตาลี
งั้นพี่ถาเชิญสนุกให้เต็มที่นะคะหนูขอตัวก่อนค่ะ
สงสัย สงสัยวันนี้พี่คง มันทั้งคืนแน่เลยอ่ะ
นี่เจ๊อีกสามสี่วันให้ของขวัญท่านแล้วอ่ะเจ๊อย่าลืมจัดการด้วยเหรอเราจะซวยกันหมด
ใช่ใช่เจ๊เดี๋ยวจะวีนแล้วนะ
เออเออใช่ใช่ลืมไปเลยขอบคุณนะที่เตือน สวัสดีค่ะพี่สมหญิงใกล้จะถึงรอบแล้วสะดวกรับของวันไหนดีคะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูเตรียมสถานที่แล้วส่งเลย location ให้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้อง
เชิญเข้าข้างในก่อนค่ะ นี่ค่ะเงินของงวดนี้ลองนับดูนะคะว่าครบไหม
ไม่เป็นไรหรอกน้องคนกันเองทั้งนั้นพี่เชื่อใจน้องอยู่แล้ว
ขอบคุณพี่มากๆนะคะที่ช่วยธุรกิจหนูมาตลอด
ไม่เป็นไรหรอกเราต่างคนก็ต่างได้ประโยชน์กันทั้งนั้นแต่ว่าพี่มีอะไรจะเตือนเราอย่างหนึ่งนะ
มีอะไรเหรอคะ
ช่วงนี้ผู้กำกับเขาจับตาดูพี่อยู่อะฝากน้องช่วยระวังให้พี่ด้วยนะ
ได้ค่ะพี่เชื่อใจหนูได้เลย
โอเคโอเคขอบคุณมาก
เออกุ้งแกเห็นข่าวนี้ยังที่ว่าร้านอาบอบนวดเจนารีโดนรวบอ่ะเห็นว่าเกี่ยวข้องกับดาบตำรวจด้วยนะ
จริงไหม ฉันว่าแล้วร้านนี้ต้องเป็นอาบอบนวดไว้บังหน้าแน่ๆเลย เพราะว่าเห็นเมื่อวันก่อนฉันได้ยินจากคนแถวนี้บอกว่าร้านนี้ทั้งขายยาและขายบริการมาเป็นเวลาหลายปีแต่ยังไม่เคยโดนตรวจสอบสักที
ก็ว่าทำไมร้านอยู่ได้นานจังสงสัยมีแบ็คดีนี่เอง
จะไม่ดีได้ยังไงล่ะเพราะมีดาบตำรวจมาเกี่ยวด้วยนี่ เห็นว่าเงินเดือนเดือนได้ตั้งหลายบาทเนี่ย
ตำรวจสมัยนี้เขาหากินกันง่ายเนาะ
ใช่
วันนี้จะเป็นการอ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่ อท หนึ่งแปดทับสองห้าหกสี่ ณ ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง เนื่องจากจำเลยมีความผิดจริงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสี่เก้า เดิม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พศ สองห้าสี่สอง มาตรา หนึ่งสองสามทับหนึ่ง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พศ สองห้าหกหนึ่ง มาตรา หนึ่งเจ็ดสาม การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด จึงตัดสินให้ลงโทษจำเลยกระทงละ ห้า ปี รวม หกสิบห้า กระทง จำคุก สามร้อยยี่สิบห้า ปี เมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้วให้จำคุก ห้าสิบ ปี ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด อนุ สาม
ทุกท่านทำความเคารพศาล
ท่านคะ ท่านรู้สึกยังไงบ้างกับคำพิพากษาของ
ขอทางหน่อยค่ะ ขอทางหน่อยค่ะ ไม่ให้สัมภาษณ์ค่ะ ขอทางหน่อยค่ะ
นุ่นนุ่นท่านอัยการมาแล้ว เราไปตรงนู้นดีกว่า ท่านอัยการคะ คดีของดาบตำรวจหญิงที่มีการเรียกรับส่วยจากสถานประกอบการอาบอบนวดนะคะดาบตำรวจหญิงท่านนั้นผิดจริงไหมคะ และศาลตัดสินว่ายังไงบ้างคะท่าน
ผมคิดว่าศาลต้องตัดสินความยุติธรรมแล้วครับ เพราะว่าพยานหลักฐานที่ยื่นไปเนี่ยมีความเพียงพอที่จะให้ผู้ต้องหาถูกรับโทษตามกฎหมายนะครับ ผมขอตัวก่อนครับว่าผมมีภารกิจต่อติดภารกิจ
ค่ะ ขอบคุณค่ะท่านขอบคุณนะคะท่านเดินทางปลอดภัยค่ะ